เอา
จักใส่ไปใส่
วิดน้ำวิดน้ำ วิดน้ำเออ
ก็หมุน
โอ้วิดน้ำ เวลาขึ้นสลอเด้อ <laughs> มันจะเจิดขึ้นมาพี่ สลอก่อนสลอก่อน สลอก่อนเออมันลงไปซะก่อน
เห็นไหม
โอเค ป้ากี่ทง
กวดปลาซิวครับ กวดปลาซิวก้อยเที่ยงครับพี่น้อง
เรียกว่า
สมปีป่า <laughs> แต่ปลาซิวก็มีอยู่ หลายตืบอยู่
มันบ่ทันมัน
มากินข้าวป่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
เดี๋ยวมันสิตรงนะก่อน
ทางหนึ่งครับนะครับทางหนึ่งกับขุดมันอยู่ ขุดมันแซงอยู่ครับมานำกันโอ้หลายคน6-7 คนพอเลยครับ แต่ทาง เพิ่นไปขุดมันแซงท่าอันนี้ มากวดแย่ง
เอาเลือกแม่งอันนี้บ่นี่
หาแนวกินเที่ยงครับแมงเถอะอันนั้น
ค่อยเลือกที่เดียว
เหรอ
แมงเถอะ
แมงหัวคุ้ย
แมงหัวคุย
แมงหัวคุ้ยอันนี้ฮะ
แม่เอิ้นแม่หัวคุ้ยอ่ะ
ไป อีก
อีก นี่แหละแมงอันนี้แหละอาเตกินฮะ เราว่าเราบ้านอึดบ้านอยากมากินแมงหัวคุ้ยนี่เลย
ไปทางนี้แบบย่านช้าง
เกิดขึ้นพ้นบ่
ตีมันปีนแล้วนะ เคยซ่อมไปกันที่เด็ก
ต้องถึงแล้วบ่
เพื่อนเหรอ
เอาไปพูดเอาไปพูดเจ้าไหม
มองหาข้าแบบไหน
โอ้โห โหเดี๋ยวเทียบเลย
ป้าไม่บอกอาเต
จะปีนเสียตัวน้อยโอ้ย
เอารถโคด ไม่ต้องเก็บดอก ไปเก็บเอา เอาปิง
ไปส่งสวน แรงจะได้ไปกรีดแทนนี่พ่อลิน เอาอันซุ่มได้จังว่าสิชวนไปบ้านไชกาวันที่15
จะมื้ออื่นนี่ไง
เจ้าของสิเก็บยางวันที่16มันสิทันบ่ล่ะ
เขาจะบวชเหรอพุทธาภิเษกเหรอ
บวช
ตอนนี้บ่วงค่อยเอามาเจ้าอันวะ
ค่อยเอามาอยู่ของค่อยอันนี้บ่วงค่อย <laughs> เขาก็เอามาของค่อยอยู่อันนี้
สมัยก่อนที่บ่วงโสงขั้นสูตรโลกวง
เดี๋ยวนี้สูตรใครสูตรมันคือ
เดี๋ยวนี้พกบ่วงส่วนตัว
อืม
บ่วงใครบ่วงเรานะขนาดมาป่านี่ยังถือบ่วงใครบ่วงเราบนนี่
อืม ก็เอามาของค่อยเว้ยเขาก็ ส่วนหมู่บ่เอามาก็สิบ่ได้สูตรได้เหรอ
ก็จะบักแตงมาตำมื้อเช้าเนี่ยกินกับเป็นเจี๊ยบเป็นพักบ่ครับ
จะมกปลาจะกินไง
เสียบเลยปลาน้อย ปลาปลาข้อนเนี่ย บริเบิดแล้วเมื่อยังอยู่หันเด้จงไว้จะเมื่อจะกลับมากิน
ค่อยอันยัง วันนี้เขาจะเอาให้ค่อยอีกอ่ะ
เดี๋ยวเป็นแบ่งให้เจ้าเข้ามา
เออ เอากับอันยายรัดดากินแน่
เรามาติดทุกอันนั้น
มันคือนี่ละป่า
ห้างมดแดงครับพี่น้องสีเอาลงมาใส่ก้อยปลาซิว กำลังสิตัดครับนี่ปลาซิวก็ได้ เตรียมมาแล้วครับ ก้อยก็น่าจะโอเคอยู่ใส่ข้าวคั่วผักหอมเข้าไปก็น่าจะได้หลายกว่านี้อยู่ นะครับ เอาห้างมดแดงลงมาก่อนครับพี่น้อง พอแล้วบ่ฮัน
พอเลย บ่เอาใบกระโดนสูดเอา
อันนี้ซีเอส ออปลา ออปลาน้อยเนาะออปลาซิว
อืม
โอปลาน้อยกับก้อยปลาซิวครับเมนูกินเที่ยงมื้อนี้ฮัน
มา พากันไล่ปลาคอปลา มาไล่ปลาลงแล้วก็พากันไปไล่นุ่มเอาเลย ม่วงโอ้นี่
อันนี้
มีน้ำตาลนะเดี๋ยวเลย
โอ้ยยายสาวเราเอ็ดมาเรียบร้อยคุณนะ
โอ้ยแก้วมาเรียบร้อยถึงแก้วแม่กับกุ๊กกูดูเขาไม่กินบักม่วงอันนี้ก็จะไปสวดเฮ้ย บักม่วงป้าแต่เอาหา ว้าวพอดีกินได้ป้าแต่
ขยา เว้ยก็กินคุณน้ำ
เอ้
น้ำอีแตงอีแตง
ย คอยหาว่าหายแล้วบ่เอาซ้ำน่าที่เอาน้ำมาตัวนี้มันบอกสมหันมาอีกว่านี่ก็บ่พากันกินแต่กระแตน
เอาสมีออกคั้นเลย
ปลาน้อยๆนี่มันสุกไวอยู่ดอกเนาะพอ 10 นาทีก็โอเคแล้วครับว่าแต่น้ำเดือดก็
อ๋อ บ่เลือกเอา
อะไรเดี๋ยวนี้
ลงมากินได้เลยครับ
มันเลย มันเดือดแล้วก็พักใส่แล้วยกเลย
ตายแน่บ่ตายแน่ก็เอาแล้วเลยขยันไข่หมดแตกเลย
ยายค่ะค่อยแน่
เอา
มีก้อยปลาซิว
กึกกัก
คือบ่ใส่ถ้วยสั่นคือบ่ใส่ถ้วยบ่ใส่เลยเอา
เอาปลามันไปทิ่มกันเลย
ก้อยใส่หั่นเลยติ
ปีนถุงลงอีกปีนถุงลงอีก
ก้อยใส่ถุงเลยครับ
เอา เดี๋ยวอันไหนก็แก
อันนี้ชูรสอ๋อ
อืม
โอ้ยเบิ่งหน้ามันสะก้อนน้ำตาลหรือเปล่า
ขันน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
ขันน้ำตาลเรามาใส่อัน
น้ำตาลน้ำตาลผงชูรสใส่แล้วหันปลาเท้าขวดปลา
ไม่ค่อยอันนั้นเขาใส่หลายแล้ว
น้ำตาลโอเนียว
เท้าขวดเออ
ตัวใดเดี๋ยวนี้เอามาเลยแม่
มาพี่มาพี่น้ำตาล
น้ำตาลเอ้ยน้ำตาล
ประดาวกับพุกน้ำตาลค่ะว่าจะเอาตัวนี้เอ็ดจอกเรา
อุ้ยคือบอกแห้งเลย
มากินข้าวป่าก็เป็นจังซี่แหละเนาะ
อืม
ที่ลืนอเดนน้ำตา
ให้เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยไหม
อืม
มันขิวเดียวขิวน้ำพริกเดียว
ล้างก็เลย
ล้างอีกตรงนั้นเอาผักมาดูบันนี้สิไปใส่ตรง
โอ้สิบ่เค็มบ่นี่
อืม
มีเฮียนค่ะ
ปลาน้อยกับ
กินล้นเลย
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับใส่ผัก
ใส่ข้าวคั่ว
ยกลงไปกินได้เลยครับกับใส่ข้าวคั่วไปหน่อยหนึ่งครับเพื่อความหอมเนาะ
กินล้นเลยสู้ไฟบ่อึดแนวกินเนาะ
ใส่ข้าวคั่วเข้าไปครับ
คนไล่กล้วยตู้คนได้มีเสา
ใส่ผักครับพี่น้องผักด่างขมครับ แต่กับผักหอมครับ
ไปเลิศ
ผักอีเลิศครับพี่น้องใส่ไปน้ำกันเลย
ให้ตีเก่ง
โอ้โหแคบเลยบาด
เห็นเลย
น้ำน้อยพุ่นเนาะคัน เพาะก็ต้องใส่น้ำน้อยๆแบบนี้นะครับพี่น้อง
เอาใบนั้นสูดเอาไปกระดูน
เอา
ได้ให้สู้
ไม่ยังเลย
โอ้คือเห็นพาน
มาเบิ่ง
เออเอาให้เจ้าที่เจ้าทางได้นี่
ไปน้ำขามาน้ำเข่ง
พูดอะ
โอ้ย
เบาคือขนาด
กูก็
เอาป่ามันก็ต้องจัดเนี่ยจักหน่อยเนาะอุ้ย
แนวกินข้าวแซ่บ
ไข่ยาย
ก็แนวกินข้าวแซ่บ
บาทนี้ก็คล้องเครือล้มเลยเนาะ
เจ้าที่ทำว่าแหละ
ยายดาวอันยกมามาค่อมลงหันพอดีมันนี่ละเอามองนี่ละ
เจ้าที่
กูดาแต่แต่แซ่บขนาดใส่เกลือจังหน่อยก็มันรู้สึกว่ามัน
ให้มันได้จังสั้นเลย ให้มันเติมน้ำตาลมาทุกคน
อันน้ำตาลใส่เบิร์ดหรือยัง เอาคืนมาให้
อันนี้สันเจ้าที่ที่นอนอยู่อันนี้สันเจ้าที่
เอาไปให้ยายพรแน่
ว่าอะไรเจ้าที่ที่นอนอยู่
คนหมอนนอนเขาบอกว่า
ว่าอะไรก็เดี๋ยวว่าเสียมุกเจ้าที่
บรรยากาศน้ำป่าท่ามครับกะ มองเฮาอยู่ก็ห่มอยู่เนาะ
แม่คอยจะของเครือบ่ทำนี้
ว่าอะไร
เจ้าอย่าคล้องเครืออะไรยายเด้อ
ซูมมาใส่หม้อ สุดยอดเลยบาทนี้ค่ะ
เมนู
เอาเลย
อ๋อปลาน้อยครับ เรียบร้อยครับพร้อมกินครับ
แลกกันมานี่เลยมา
อันนี้
ยับเข้าไปหา
ก้อยปลาซิวครับพี่น้อง
เอาตัดอันนี้เลย
เคลียร์พื้นที่
ก้อยปลาซิว มันยังบ่ส้มมันว่าฟักบักม่วงน้อยลงไปใส่อีกครับ
ป้าปกระโดดห้องบ่มีเลยเหรอ
อันน่ะคนว่าอันนั้น
โอ้ยทักเข้ามา
คนละเว้าหันน่ะ
มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวป่าน้ำกันเด้อมื้อนี้
บ่น้ำ
อ๋อปลาน้อยครับกับก้อยปลาซิวครับ
ก้อยปลาซิวอ่อมปลาน้อย
กินก็ได้ข้าวเจ้า
มาครับมานำกันหลายคนแซ่บๆครับพี่น้องครับ
มามามาเอาจวดจวด
ตรวจตรวจเอาไปทางนี้มาทางนี้
บาทนี่คือบ่ส้มอยู่บ่ติ
ส้มอีกมันห้าไผ่จับย่ำ
ยับเข้าไปอุ้ยแต่เฮา
มา
อันนี้กันว่าได้เข้มกันเนี่ยมันแก้บ่ได้
โอ้ยจะเป็นได้ก็กินด้วย
บุ้ย
เอาบ่วงไป
ได้การได้การได้การ
เรากินส้มเห็นว่าผักอันนั้นมาแข้งขม
จวดแล้ว
แข้งขมออกมาโซ่
เออ โอ้โห เดี๋ยวสุดยอด
สุดยอด เอาบ่วงไปทางไหน
มีเบิดคู่ผักครับ
หันหน้า
แล้วจะย่างดู
เอาออกมาผัก
อะไรจะย่างทุกแห้งหลายนะ ทุกสูงหลาย
บ่ น้ำหันมัน น้ำหันมัน
โอเค โอเค มันนิ่งแล้วนี่
มุน
มันมุนไหมอันนี้มันเก่า เออ มันบ่ มันเป็นมอด
มันเป็นมอด เอา
อุ้ย อันนี้ก็ขมด้วยจ้า เขียว
เอาจอกอันนั้นไปเสียแล้วกินแล้ว